เกมแมคแทนกับผมนี่งอยู่เกมไอ้นะครับเกมเป็นเกมแบบฮอลล์นะฮอลล์เกมนะฮะฮอลล์ฮอลฮอล์เกมฮอลฮอล,ฮอล์ทุยขึ้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันก่อนนะครับอ option. อปชันอันนี้ควรจะเป็นหมวดพวกฮาร์ดนอร์มอล นะคอเป็นระดับความยากครับผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะนก็ต้องขออภัยอับอันนี้ก็เป็นซาวเสียงน,นึงนะเอาสุดไปเลยรับแรกครับโอเคเรามาเิ่มก,กันครับกดปุ่มนี้ทุยไม่ใช่อัะปุ่มนี้มันไม่ออกนะโอเคมาเริ่มกันเลยเนี่เรื่องผมไม่อ่านนะอ่านไม่เป็นนะเหมือนจะให้ ไอ้ตรงเนี้ยยี่สิบอะไรไม่รู้นะอ่ะเอื่อยี่สิบมันแน่ถุงเงินยี่สิบถุงเงินอืมอืมมาครับมากดไปรอโหลดนะ ฉันอยู่ที่ไหนแล้วนี่คือโอูโหนะเราต้องเดินไปนะอันนี้คือเตรียงนะโอเคเอา้าวนี่รับเราสามารถเก็บได้เป่ะน,นะเอาไปขายถุยไม่ใหญ่คลิกเปิดนะข้างในมีถุงเก็บครับปิดครับนะปิดปิดปิด ปบ๊กไฟด้วยทีวีไม่เสร็จป๊กไฟแนละ้วม,นะมันจะเปิดติดไหมวะเนี่ยเราไปยุ่งเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวความอะไรเนี่ยพัดเดินครูพัดเดรอดดอร์คดูัอเพ่นถุ่งเงินนะโอเคเปิดเปิดไม่มีอะไรนะจ๊ะเปิดทำไมวะ เปิดเสเปิดองค์ขูประตูใฮเทคโนโลยีนะครับนี่เราจะมาดูหน้าตาแต่ระคนนะครับวันนี้เนะีัยไม่ใช่ละโอเคนี่เป็นประตูออกนะล่าหน้าน,นักเราต้องหากุกแกนะรับเราอย่ารีร้อบไปเก็บถุงเงินนะันนี่ดวงตาดวงตาสีแดงนะครับโอเคกดคิว พาดคิว2สีนาฬิกาปูหูอ้โหดองตานะครับได้สองอนแล้วจะคนที่อื่นนะจะผมไปทานนี้ก่อนดีกว่านะฮะเดีย๋ยวเราก็เดินกลับมานะครับผมเออไปห้องนี้แล้วกันเอือมอยู่ตรงไหนเนี่ยน่าจะแม่ไปทางนี้นะ ค้อแล้วจะให้คนเดินน้องทำไมเนี่ยแล้วก็ถ้ามีคขยาบอะไรต้องขอลนนัไดเลยนะคือนะก็นะไปทางนี้ดีกว่าอือห้องขยิโอ้โหบ้านนี้นับถุงเงินนับมีอะไรอไหมเนี่ย เพื่อไม่ได้นะเราจะรีบแป๊บเราต้องรีบแป๊บโอเคห้องนี้แล้วเราไปห้องนี้ต่ออ,อ,อู้ยอุ้ยอ้วนโอเคอะไรเนะี่ยเราต้องหาถุงเงินในหะ้ครบครับโอ้โหครบ ครบแล้วนะท่าสีนะครบตรงไหนวะแต่่าน,นสิบห้าถูกมากตอนนี้อะโอ๊ยับโอเคไปไปต่อห้องนี้เอ,อ้อ,อโซอียวางละเกะละกะนะโอ้ยเสียสัรน้ำมัย แล้วถุงเงินอยู่นะห้องนี้ไม่มีถุงเงินได้ไงแมอุ้ยอ้เออเด้ค่ะว่าถ้าของมันสั่นนะเราจะเข้าไปอยู่้างไนได้นะก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเออผมก็ไม่เคยลองนะอกอ โอเคเอ right. ้ยอได้จริงวะเอาละเออจะบอกไงวะโอ้นะแม่อืมเขาได้จริงเว้ยอุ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 ้ยนะ เราใส,สย normal ไม่ไหวแล้วนะเรนะาไม่เล่นแบบอันนี้ครั้งหน้านะกลับมากันต่อครับอีกครั้งนึงครับมีไหมมีไหม,มไหม่มีมมเฉยเล่นหรือว่าเล่น random ขอวะอ่านะให้บองให้ไหวคนระับไปเลยครับให้บองให้ไหวกดเอ็มเพื่อดรูแมปนะครับแมป อืมนี่คือแมปนะดูเข้าว่าแมปมปใเรานะเออเข้าห้องอะไรสักทีสินาเราจะยังไม่กดใช้นะครับผมเราก็จะไปห้องนี้นาน นี่คือกุญแจนะครับอันนี้เราต้องผ่านด้ยต้องผ่านไม่ได้รีบเลยครับไม่พูดนะครับตอนนี้ครับกำลังเทงเขียนครับรีบไปเลยครับรีบหนีนะครับตอนนี้นรับจุดจุดนี้นะครับเออเราต้องรีบหาของเราอยากได้ครับอยู่ไหนครับนะครับถุงเงินนะกดเมาส์ลัวแล้วตอนนี้ครับโอ้โหณจุดจุดนี้นะครับโอ้โหมาแล้วโอยเสียโอย นะับเอออันนี้พอนี่พอนี้มีไหมมีไหมมีไหมนั่นนั่นคือถุงเงินเป็นงประกายนะออนครับไอ้ครน่งบตอนนี้เรามีคืนหนึ่งแล้วนะคืนต่อครน่งบเอาเคคบต้องรอดวนะยังไงต้องรอดวนะดูที่มันอยู่ไหน มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับไม่อะมันอยู่ชั้นสองับอุ้ยอู้ยยั้ย์กูดอู้วฟอ,อ,อ,อรล่ะไปเลยแล้วไปเล่นแล, <c oughs> ล้วเว้ยนะแต่เราเวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์แชร์และซับสไคร์ด้วยนะเออลืมบอกนะอสองตัวใครที่อยากเล่นนะเนี่ยนารูทออนเดอร์แอปสตลนะ ก็ Google เพยนะสำหรับไปดาวน์โหลดกันได้นะครับเดี๋จะดาวน์โหลดอะไรก็ได้ของคุณนะโอเคนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์แชร์กอบใจบอกใครด้วยนะโอเคโอ้พูดเร็วเกินกลัวร้อนนะโอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า